พายุหนองฟ้ากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนพยากรณ์อากาศพัดถล่มทั่วไทย ทำให้เกิดฝนตกหนักทั่วไทยในช่วง 2 วันนี้ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือและอีสานวันที่ 31 สิงหาคม 68 เนื่องจากอิทธิพลพายุหนองฟ้าทำให้มีฝนตกหนักต่อเนื่องติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ส่งผลให้น้ำในแม่น้ำลำน้ำและห้วยต่างๆ ในหลายพื้นที่ได้มีระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไหลเข้าท่วมบ้านเรือนทรัพย์สิน และพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชน เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันหนองฟ้าได้เคลื่อนตามแนวร่องมรสุมเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดเลย และคาดว่าจะเคลื่อนปกคลุมภาคเหนือในวันนี้ อิทธิพลพายุดังกล่าวทำให้ในช่วงวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 68 ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำภู เลย เพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ น่านตอนล่าง แพร่ ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร ลำพูน เชียงใหม่ ตาก และแม่ฮ่องสอน สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ขณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เตรียมความพร้อมด้านบุคลากรเครื่องมือเครื่องจักรกลสาธารณภัย ให้มีความพร้อมเข้าช่วยเหลือประชาชนหากเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมง